เหมือนจะไม่จบแค่นี้ครับยูฟ่าเตรียมสอบเหตุที่สตาฟตราหมีแอตมาดริดเนี่ยไปถุยน้ำลายใส่แฟนบอลลิเวอร์พูลครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโอ้โหถือว่าเป็นประเด็นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วล่าสุดครับยูฟ่าเตรียมสอบสวนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะที่สตาฟโค้ชของแอตเลติโกมาดริดครับมีคนหนึ่งครับถูกกล่าวหาว่าไปถุยน้ำลายใส่แฟนบอลลิเวอร์พูลในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืน เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากเวอร์จิล ฟานไดค์ทำประตูในช่วงทดเจ็บช่วยลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเฉือนชนะแอตมาดริดไปได้สามประตูต่อสอง เดียโก้ซิเมโอเน่กุนซือของตราหมีครับโดนไล่ออกหลังมีปัญหากับแฟนบอลลิเวอร์พูลครับโดยเขาอ้างว่าถูกแฟนบอลลิเวอร์พูลรายหนึ่งเนี่ยด่าตลอดทั้งเกมจนระเบิดอารมณ์ในตอนที่เวอร์จิล ฟานไดค์ทำประตูนะครับ แล้วจากคลิปที่แฟนบอลถ่ายเอาไว้ตอนเกิดเหตุเนี่ยยังมีคนสังเกตเห็นว่าหนึ่งในสตาฟของซิเมโอเน่ครับได้ถุยน้ำลายมาในทิศทางของแฟนบอลลิเวอร์พูลระหว่างที่การ์ดสนามพยายามกันสตาฟให้ห่างจากแฟนบอล โฆษกของยูฟ่าครับระบุว่าตอนนี้พวกเขากำลังรอรายงานจากฝั่งผู้ตัดสินอยู่แล้วจากนั้นพวกเขาจะตัดสินใจว่าควรทำการสอบสวนสตาฟหรือสโมสรหรือเปล่านะครับ หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องเป็นผู้มอบภาพจากกล้องวงจรปิดให้กับทางยูฟ่าเพราะเป็นเกมที่แข่งในรังเหย้าของลิเวอร์พูลนะครับและต้องครอบคลุมทุกจังหวะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คลิปวิดีโออีกคลิปที่มาก้าสื่อสเปนลงข่าวนั้นยังแสดงให้เห็นว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลรายหนึ่งครับทำสัญลักษณ์ V นะครับใส่ซิเมโอเน่กับสตาฟของเขาเช่นเดียวกับทำสัญลักษณ์อื่นอีกในตอนที่ตราหมีฉลองประตูตีเสมอของมาร์กอส ยอเรนเต้ ภาพจากการถ่ายทอดสดเนี่ยยังแสดงให้เห็นว่าแฟนบอลรายหนึ่งครับหัวเราะใส่ซิเมโอเน่ในตอนที่การ์ดสนามเข้ามาห้ามปรามเขาเอาไว้ กุนซือวัย ห้าสิบห้า ปีอย่างซิเมโอเน่ยังหันไปแจ้งกับผู้ช่วยผู้ตัดสินทราบถึงสิ่งที่เขาได้ยินจากแฟนบอลรายหนึ่งพูดใส่เขาครับขณะที่สตาฟของเขายังคงแสดงอาการโมโหกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนให้สัมภาษณ์หลังเกมครับซิเมโอเน่ยังอ้างว่ามีการใช้คำพูดในเชิงเหยียดนะครับจึงเกิดคำถามต่อว่าคำพูดดังกล่าวคืออะไรแต่เขาก็ไม่ได้ลง detail ไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ ส่วนแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เป็นคู่กรณีของซิเมโอเน่ได้ออกมาโพสต์คลิปยืนยันว่าไม่มีการใช้คำพูดในเชิงเหยียดผิวหรือเหยียดเชื้อชาติและยังถูกสตาฟของแอตมาดริดเนี่ยถุยน้ำลายใส่อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่ามีประเด็นอีกนะครับตอนนี้ยูฟ่าครับเตรียมสอบเหตุสตาฟตราหมีถุยน้ำลายใส่แฟนบอลลิเวอร์พูลจริงๆหรือไม่นะครับ อ่ะก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงกับประเด็นนี้นะครับ ไปดูข่าวสารของมาร์คเกฮีกันต่อนะครับเชลซีไม่แข่งทุ่มซื้อมาร์คเกฮีครับใจเย็นรอเซ็นฟรีในช่วงซัมเมอร์ รายงานข่าวบอกว่าเชลซีไม่ปิดโอกาสนะครับในการที่จะไล่ล่าตัวมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมเนาะแต่จะเป็นการเซ็นฟรีในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าไม่ใช่การทุ่มเงินซื้อในตลาดหน้าหนาวนะครับ เชลซีจับตามองผลงานของมาร์คเกฮีมาโดยตลอดนะครับนับตั้งแต่เขา โดนขายไปให้กับคริสตัลพาเลซด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด และตอนนี้มองเห็นโอกาสที่ดึงตัวกลับมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เพราะเป็นผู้เล่นกำลังจะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก หรือว่าปีหน้า มาร์เกฮีครับซึ่งเซ็นสัญญาระยะเวลา ห้า ปีกับคริสตัลพาเลซยืนยันชัดเจนแล้วจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดออกไปดังนั้นเนี่ยการย้ายทีมอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปไม่เช่นนั้นครับก็จะเป็นการคุยกับทีมอื่นต่างแดนนะก็จะสามารถเซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวกับสโมสรอื่นได้ในช่วงกลางปีหน้า ตามรายงานก็บอกว่าเอนโซ มาเรสกากุนซือเชลซีมองว่ามาร์คเกฮีจะเป็นการยกระดับขุมกำลังแนวรับของทีมให้แข็งแกร่งขึ้นจริงๆเพราะการลงสนามอย่างสม่ำเสมอในพรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นตัวหลักในทีมชาติอังกฤษตลอด สาม ปีที่ผ่านมานี้ ก่อนหน้านี้ครับเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบห้า ปีอย่างมาร์คเกฮีเกือบย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับแต่คริสตัลพาเลซเปลี่ยนใจปฏิเสธข้อตกลงกระทันหันเพราะไม่สามารถหาตัวแทนได้ทันเวลาทำให้หงแดงลิเวอร์พูลอาจจะเปลี่ยนแผนรอเซ็นฟรีในช่วงซัมเมอร์ปีหน้ามากกว่าที่จะจ่ายเงินซื้อในเดือนมกราคม มาร์คเกฮีอยู่กับเชลซีมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนะครับ เคยเป็นกัปตันทีมชุดเยาวชนแล้วก็มีผลงานที่โดดเด่นมากๆได้รับโอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในช่วงเวลาของแฟรงค์ลัมพาร์ดเนาะฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แต่ก็ไม่ได้ลงเล่น แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเล่นไปแค่สองเกมในลีกครับและไม่เคยได้ลงเล่นให้กับสิงโตน้ำเงินครามอีกเลยนะครับผม ไปต่อกันที่มูรินโญ่ครับมูรินโญ่คาดการณ์ว่าจะคุมซ้อมกับเบนฟิก้าทีมใหม่ในวันพฤหัสบดีจ่อเปิดตัวด้วยนะครับ โจเซ่มูรินโญ่นะมูครับ The Special One นะเตรียมกลับมาคุมทีมเบนฟิก้าอีกครั้งนะครับ น่าจะลงซ้อมครั้งแรกในวันพฤหัสบดีนี้เลยและคาดว่าจะมีการเปิดตัวเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ภายในวันเดียวกัน เบนฟิก้าเนี่ยเพิ่งปลดบูโน่ลาชหลังจากผลงานน่าผิดหวังนะหลังแพ้คาบ้านต่อคาราบักนะครับสโมสรอาเซอร์ไบจาน สองสาม เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเลยครับแล้วก็ได้ติดต่อเปิดการเจรจากับมูรินโญ่ที่กำลังว่างงานอย่างรวดเร็วนะครับสกายสปอร์ตครับรายงานบอกว่ามูรินโญ่ตอบตกลงสัญญาระยะเวลาสองปีกับเบนฟิก้าไปแล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ แม้ยังไม่มีการเปิดเป็นเปิดตัวเป็นเฮดโค้ชคนใหม่อย่างเป็นทางการแต่คาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวภายในวันพฤหัสบดีนี้ เช่นเดียวกับการลงซ้อมเป็นครั้งแรกนะครับคุมซ้อมเลย งานแรกของน้ำมูนะครับคือการคุมเบนฟิก้าลงเล่นเกมพรีเมียร่าลีกายืนชนะของ อาร์ วี เอส นะครับในวันเสาร์นี้ ตามด้วยสองเกมในบ้านครับพบกับทางด้านของริโออาเววันอังคารที่ยี่สิบสามกันยายนแล้วก็กิลวิเซนเต้วันศุกร์ที่ยี่สิบหกกันยายนเป็นสามเกมที่คาดหวังว่ามูรินโญ่จะเก็บได้เก้าแต้มเต็มนะถ้าหากว่าลงคุม ก่อนถึงเกมสำคัญในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์วันอังคารที่สามสิบกันยายนซึ่งเป็นถิ่นเก่าของมูรินโญ่ต่อด้วยเกมลีกนะครับไปเยือนปอร์โตอีกหนึ่งสโมสรเก่าที่เคยสร้างชื่อนะครับในวันอาทิตย์ที่ห้าตุลาคมนะครับ ไปต่อที่อาเดโมล่าลุกแมนกันหน่อยครับ ซี อี โอ อตาลันตายืนยันทุกคนเนี่ยอ้าแขนรอรับอาเดโมล่าลุกแมนกลับมา ฉะนั้นของลูก้าเปกาซี่นะครับผม ซี อี โอ ของสโมสรอตาลันตายืนยันทุกคนในทีมเนี่ยรอต้อนรับการกลับมาของอเดโมล่าลูกแมนเมื่อถึงเวลาที่พร้อมแล้วก็มีสมาธิเต็มร้อย ลูกแมนเนี่ยยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงของอตาลันตานะหลังจากพลาดย้ายไปอินเตอร์มิลานเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนาะจนลูกแมนเองเนี่ยโพสต์อินสตาแกรมแสดงความผิดหวังที่สโมสรเนี่ยไม่รักษาคำพูด กองหน้ากึ่งปีกวัยยี่สิบเจ็ดปีรายนี้หายตัวไปจากการฝึกซ้อมนานถึงสองสัปดาห์และพอกลับมาร่วมทีมของอีวานยูริชเนี่ยก็ไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมทั้งเรื่องของสภาพร่างกายที่ไม่ฟิตและทัศนคติที่ย่ำแย่ระหว่างการซ้อม ฉะนั้นของเปกาซี่ครับก็กล่าวบอกว่า คุณไม่สามารถย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงอดีตได้ดังนั้นเราจะจับจ้องไปที่ปัจจุบันและก็อนาคต เราทุกคนรู้ดีว่าเดโมล่าลูกแมนเป็นผู้เล่นที่เก่งแค่ไหนแต่ก็รู้ด้วยว่าการจะเล่นให้อตาลันตาได้คุณต้องมีสมาธิเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเขารู้สึกพร้อมที่จะทำแบบนั้นเราก็จะอ้าแขนรอต้อนรับเขา ลูกแม่นเนี่ยยังไม่ได้ลงเล่นให้กับอตาลันตาเลยในฤดูกาลใหม่นี้ครับแล้วก็ไม่ได้เดินทางร่วมกับทีมไปกรุงปารีสเนาะที่ ไปเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็โดนเปเชอัดไปยับเยินเลยครับสี่ประตูต่อศูนย์แต่ในช่วงโปรแกรมทีมชาติเดือนกันยายนได้ลงตัวจริงให้กับไนจีเรียในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทั้งสองเกมนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ก็อ้าแขนรับนะรอการกลับมาแล้วกัน สำหรับอัดเดโมล่าลูกแมนนะครับไม่รู้ว่าเรื่องของสภาพจิตใจ เรื่องของทัศนคติในการเล่นบอลกับ อาตาลันตายังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับความฟิตก็ไม่ค่อยมีนะครับ หายไปเลยครับถือว่างัดข้อกับสโมสรนะสโมสรไม่ทำตามที่ที่ที่พูดไว้อะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบงองแงหน่อยนะครับรอติดตามนะครับอนาคตของอัดเดโมล่าลูกแมนครับ